Mr. Terrific อัจฉริยะนักวิทยาศาสตร์และนักกีฬาผู้เก่งกาจ Mr. Terrific หรือไมเคิลโฮลหนึ่งในมนุษย์ที่ฉลาดที่สุดในโลก DC และมักจะใช้ T-Spheres ซึ่งเป็นอุปกรณ์ลอยได้อเนกประสงค์ ที่สามารถสร้างสนามพลัง ยิงลำแสง สร้างภาพโฮโลแกรม หรือใช้เป็นเครื่องมือในการสอดแนม ทำให้เขากลายเป็นสมาชิกคนสำคัญของทีม Metamorpho ใน comic เขาเป็นนักผจญภัยที่ได้รับพลังประหลาดจากการสัมผัสอุกกาบาต Metamorpho หรือเร็กเมสัน เขามีความสามารถในการเปลี่ยนร่างเป็นธาตุต่างๆ ได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นของเหลว ก๊าซ หรือของแข็ง เช่น เปลี่ยนแขนเป็นเหล็ก หรือเปลี่ยนร่างกายเป็นน้ำ ความสามารถนี้ทำให้เขามีพลังโจมตีและป้องกันที่หลากหลายอย่างน่าเหลือเชื่อ ซึ่งในตัวอย่างภาพยนตร์เราจะได้เห็นเขาใช้ความสามารถในการกลายเป็นคริปโตไนท์ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวคริปโตเนียนแพ้